ผมอันนี้คือเขาเรียกว่ากระเพาะปลากิมจีนะครับ หลายท่านอาจจะดู ดูไปหัวเราะไปนะครับ ว่า เอ้ย ซื้อยังไงซื้อจริงหรือเปล่า แล้วก็ขายได้ตังค์จริงไหมนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าคุณมีแบบนี้นะครับ แดงๆนะครับ ตัวเห็นไหมแดงๆ แบบนี้ในตัวผู้นะครับเขาเรียกกิมจีตัวผู้ให้ดูหนูเนี่ยดูเส้นสายชัดมาก นะครับ เนื้อแบบนี้ แบบนี้นะครับ หนวดต้องมาจากมาจากตอแบบนี้เลยนะฮะจากตัวมันเองนะครับ นะครับให้ผมซูมให้ดู ถ้าหากว่าไม่ใช่นะแบบนี้นะครับ โอ้โหเนี่ยอาจจะสะเทือนหน่อยฮะนั่งในรถนะครับ ต้องแบบนี้เท่านั้นนะ ถ้าไม่ใช่แบบนี้จบเลย นะครับ จบเลย นะครับ อาจจะตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งประมาณสองสองพันห้าพันหมื่นหนึ่งเท่านั้นเองฮะ ต้องเป็น สีสันแบบนี้เนื้อแบบนี้ นะครับ นี่เพิ่งจะซื้อมาเลยเลยไลฟ์เลยอัดคลิปให้ดูหน่อยนะครับ หากว่าใครมีกระเพาะปลาลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับ กด ส่งรูปมาทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ เอส ไอ บี โอ วาย สาม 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 เก้า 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 นะครับ ผมรับซื้อคุณ แน่นอนนะครับ ได้ตังค์แน่นอนนะฮะ ถ้าแบบนี้นะฮะนี่นี่ตัวนี้เจ็ดขีดกว่านะครับ ผมซื้อคุณสิบกว่าล้านแน่นอน โอเคครับ สวัสดีครับ